สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้านะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ช่วงเช้าของ วันที่หกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาดู รถไถเต็มคันครับของเก่าญี่ปุ่นนะครับชุดนี้ยังไม่ได้ล้างครับเพิ่งประกอบล้อเสร็จก็จะมี แอล หนึ่ง สิบแปด นะครับท่อตั้งนะครับ แล้วก็จะเป็น ที เอ สองเจ็ด ตัวนี้สองเจ็ดศูนย์นะครับ สีไม่ค่อยสวยนะครับเครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับเดี๋ยวตัวนี้รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อิสกิ ที เอ สองสี่เจ็ด นะครับตัวนี้ก็พวงมาลัยธรรมดาระบบหางเป็นนวลธรรมดานะครับตัวนี้สวยครับสีสันเดิมครับหน้ากากมีครบนะครับแต่ยังไม่ได้ล้างนะครับแล้วก็ ที แอล สองสามศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เป็นโฟวิน อ่าพวงมาลัย power ระบบหางเป็นนวลธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอล้างเช็คทำความสะอาดแล้วเดินมาดูกันว่าสวยไม่สวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แซด บี หนึ่งขีดสิบห้า นะครับตัวนี้ผมได้ลงคลิปไปละตัวนี้เครื่องมีไอนะครับพร้อมโรตารี่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับลองดูนะครับเผื่อท่านใดที่เป็นช่างหรือจะเอาไปทำเองนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทราคามีไว้ต่อรองนะครับ แอล สองพัน ตัวนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับยางดีนะครับตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้หรือ คุณลูกค้าต้องการเป็นอะไรแยกชิ้นส่วน ได้เลยครับสารโรจน์จัดให้นะครับเดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งครับเรื่อง รถไถเล็กครับแต่ล้อยังมาไม่ครบนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับอันนี้อีกชุดหนึ่งครับล้อยังมาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวของเราก็ทยอยทยอยเข้ามานะครับ ก็จะมี ที เอ สองสามห้าครับตัวนี้ แล้วก็แอคเต้สี่แรงตัวนั้นจะทำเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ยันมาครับสวยตัวนี้สิบแปดแรงนะครับ เอ เอฟ หนึ่งแปด นะครับแล้วก็อิสกิ ที เอ็ม หนึ่งห้า นะครับ สีไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะสวยไม่สวยครับตัวนี้ครับลอดแสนนะครับ ลอดแสนนะครับเฉพาะตัวรถนะครับ แต่ก็ถ้ามีโรตารี่ก็ ประมาณแสนหนึ่งครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่แสนต้นๆนะครับสวยครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับร้านผมจำหน่ายทั้งรถไถเล็กรถไถใหญ่แมคโคร มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็จะมีสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีสินค้า จำพวกมีล้อนะครับอะไรจะเข้ามาขายกันอีกนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ Sarot Thodsaporn ชัดเจนเรื่องราคาปลีกและราคาส่งนะครับและชัดเจนเรื่องอะไรเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นด้วยนะครับขอบพระคุณครับ